กรัดปีสั้นเลยอ่ะ ใส่อะขาดไม่ตึงไง ว้า เย็ดแม่มขาดไม่ตึงนะ เข็มขัดสั้น คมเว้ย คมคมคม นะ ค่ะ พี่พูดได้พี่ไม่ล้อเล่น รักใครรักจริง เลยจ้า ครับ พอดีพี่ไปในดวงว่าหมอว่าปีนี้ อ่าพี่จะมีบุญวัฒนา เลยจ้า วันนี้พี่ไปดูดวงมาเลยจ้า ครับ หมอบอกว่าปีนปีนี้นะดวงชะตาของปีจะได้พบสะพาน ไอ้ไรอ่ะ ขู่ครอง เออ แม่นไปล้มกูกำคมแล้วนู่น สะพานนะแกขู่ครองขึ้นมา อยู่คนเดียวมานานนี่นี่ เลยจ้า ครับคนอื่นก็มีเนื้อหอกกันเป็น เนื้อขู่เนื้อ เนื้อหอกก็มาเร่งเลยนะ ไหน ค่ะ ไม่ต้องกลัวน้องไปอยู่กับปีใบ เลยจ้า ครับ ปียูตีปียูน ไม่ขับแคบเลย อ๋อที่พี่อยู่นี่ไม่ขับแคบ กับกว้างกว้าง เลยจ้า กับเป็ดไหลเรือ ที่ไหนอ่ะ วัดหนู อย่าแรงเลย มึงพูดให้กูที่ให้ เต้นเดี๋ยวคุยได้ เดี๋ยวเจ้านี้เดี๋ยวเดี๋ยวน้องเจ้านี้ เฮ้ยอยู่ช่วยจัง ใครอ่ะ ตัวเองนะ น้องจ๋า ใครอ่ะ น้องรู้ไหมพอพี่มาอยู่แค่น้อง รู้สึกว่าหัวใจของพี่มันคล้ายๆกับแมงมุมอ่ะ ใส่อ่ะ รู้สึกว่างใหญ่ไง เออ ผมตายกูกับแบบนี้ เกลียดกันเลยกว่าพลาด คำคมเพ่ น้อง จ๋า ปันปลื้อๆแล้วใครไม่สามารถจะมาแยกเราออกจากกันได้นะจ๊ะ เลยจ้า ครับ น้อง ใส่อ่ะ น้องนอนกลางคืนน้องเอากรรไกรมาใส่ใต้หมอนไว้สักอันนะ ใส่อ่ะ ถึงเราจะอยู่ห้องมันเกิดไหนเราก็ไม่อ้างกรรไกรไง น้องไอ้กรรไกรมันตีมูอะไร ไปใส่ใต้หมอนไว้ ก้มเป็นก้อนนู่นเลย ไง ค่ะ ไง ค่ะ นี่ปีเป็นคนพูดเก่งจังเลยเป็นนักพูดไหมคะ ไม่ เห็นพูดมันหนักปราดเลย คือเปลี่ยนตายาดนั้นคงปีชักกันปีเป็นล้านของห้อยแมงภูเลย ก็อยากจุนตอนปูไว้หน่อย ห้อยแมงภูก็พัดกระโปรงไว้เยอะ เออจุนตอนปูเลยหนักกาวี เลยจ้า ครับ หนูคนลังหนูชื่อไรอ่ะ ชื่อเถงครับ เล่นคำคมเป็นไหมคะ เป็นครับ ลองเล่ที่คะ ปลาพึ่งรับครับ โอ้ยโอ้ยโอ้ยปลาดอกบุ้งกูแล้วโอ้ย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 คมแก่ไตก็เจ๋ง กุ้มปินน้อง
ค่ะ
พรุ่งนี้ไปเที่ยวบ้านดอนนะ ไปจับปลาน้องไปเที่ยว
เลยจ้า
จ้า
หลอกไหมอ่ะ
ล้อกันใจกันไม่ล้มลง ไปเลยหัวเขา อย่าเล่นไอ้กวน เอ๊ะ
ค่ะ
พรุ่งนี้ไปเที่ยวกันนะ น้องจ๋า
ค่ะ
วันที่ที่ที่กุมภาแกจะตึงเลยนะ พี่จะบอกรักน้องเป็นภาษาไทยก็ดูมันกะไรกะไร พี่อยากบอกรักน้องเป็นภาษาอังกฤษว่า ไอ ที ยู ได้ตายโอ้ ไอ ที ยู อันโกม่าเลยเนอะ ก็ว่า I love you เออ I love you
I love you
ครับ
ปีนี้ต้องไปหัดพูดไหมอังกฤษนะ
ครับพอดีปีไม่กระจับ
เด็กจ้า
ครับ เห็นน้องแล้วไปรู้สึกว่ายังไงไม่รู้ นะ
เด็กจ้า
ครับ
พี่นุ้ยนี่ไม่รวยอะไรนี่เดี๋ยวพูดทำให้เราใจอ่อน
ใจยาลาคา ให้ยาคอยเออพี่เออ นายอาเบียไว้แล้ว ตะกูแต่งงานแล้วรู้ไม่ต้องให้นายอ้างจัดให้ ให้ดังนี่ จะได้ร้อย ให้น้องแน่
ค่ะ ปีนี้ดูที่ตอนหน้าตานั้นไม่ใช่ คนถ้าดูไม่เป็นนั่นจะไม่รู้อ่ะ
นั้น
ค่ะ
นั้น
ค่ะ
นั้นแต่มึงอย่านั่นแล้วนะ คนรุ่นจ้ากูอย่างมั่งนะ
ช่วยล่อมากเลยถึง